พาทุกคนมาเดินตลาดชายแดน ไทย-ลาวช่องเม็กอุบลจ้า อย่ามันหนีปีมือมาเป็นอย่างต้องสนิทอีปีอีปีอีปี
ไปจังไหนไปนอนอันดีอันขั้นไข้ดี
บ้าไปเด้อไปเด้อไปใส่บริการเด้อขั้นค่ายเออ
แต่บ่ไหวขั้นไข้
ขายจังใดนี่
ถุงละร้อยจ้าคันเอาเก็บไป
ถุงละร้อยป้าเทือแล้วสิได้กับปูบ่แม่นง่ายๆเด้อจ้าแล้วขึ้นภูเขาไปเอาได้นี่
อ๋อ นี่นี่นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ อันนี้เป็นปูภูเขานะ
บ่อาหารสันสูงคือกัน
มามาแต่ฝั่งลาวบ่อ๋อ เฮ้ย นี่หอยอย่างบ่เคยเห็นเลย
อันนี้เป็นหอยเดือค่ะ
หอยเดือ
หอยเดือ
อ่าช่วงนี้จะเขาปูนใหม่ค่ะ
อ๋อ มันอ๋อมันอยู่น้ำใหม่บ่
บ่
มีใครรู้จักบ้างครับ หอยเดือ หอยไงเนาะ
แม่ค้าหอยใหญ่บ่
<laughs> เอามอนเอามอน
สวัสดีจ้า
ได้อยู่นี่เบิ่งได้ได้
เอ้ย ขอบคุณครับ
โอ้ยมีอัลมอนด์บ่
เพิ่นไปเที่ยวหลวงพอบอกพอว่า
โอ้
แม
แม
แถวบ่
่
่
น
น
เสียงเจ้า
โอ้ ยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวสิไปอีกอยู่เอามอนลาวเฮาโอ
ควรละบ่จ้านี่อัลมอนด์เล่าอัลมอนด์เล่า
้ เฮ้ยเพิ่นก็ขัวงามแท้
เฮ้ยแซ่บกินเพิ่นได้นี่
นี่นี่นี่
ถุงจักบาทนี่จ้ะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเอ้ย
ถุงห้าสิบบาทบ่ต้องแกะให้ยาก
ซื้อสองถุงร้อยนี่แถมถุงหน่อย
อ๋อ
อ๋อซื้อสองแถมหนึ่ง
อันนี้มาแต่ลาวเลยบ่
แม่นมาแต่ละ
อ๋อ
ลุงซิมมึงแซ่บกินเพิ่นแห้งได้นี่
เพิ่นขี่เพิ่นขี่รถอีหยังอีหยังน่ะเขาเห็นเบิด
ซิมในเด้อจ้ะ บ่
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
มีใครเคยกินบ้างครับ คอมเมนต์หน่อยอันนี้ครับมัน
เขียนแหง
เบิ่งตัวจริงสวยกูจะได้
โอ้เขียดแหง
ว้ายขอบคุณค่ะ
<laughs>
โอ้ยก็สิได้ซื้อน้ำอยู่ดอกยอกบ้านนี่
ขอบคุณครับ <laughs>
หนังกล้วยบ่
อ๋อหนังคุ้ยบ่นี่
กินยังไงทูบบ่
มันเอาไปกีมันวะ
ไปจีถ้าอยากกินอัลมอนด์นี่ละถ้ามันอัลมอนด์
ขายจังไหนก่อนหนังคุ้ยนี่
สี่มัดร้อย
อ๋อเพิ่นตากไว้บ่ไปตากแดดไว้บ่
แม่นแนมเบิ่งเสียงแม่นโอ้
อัลมอนด์ แม่นบ่จำเสียงอยู่ได้บ่โอ้ยมีหอน้ำเพิงเพิงป้าบ่
<laughs> โอ้ยเพิ่งป้าบ่นี่
แท้บ่ถ้าแท้มันต้องตอดได้
<laughs>
ถ้าแท้ต้องตอดแม่ค่ะก่อนกินกับบักนาวเนาะ
อันนี้ น้ำผึ้งน้ำผึ้ง
ถุงจักบาทนี่
ถุง โอ้ถุงแปดสิบ
เอาอยู่เนาะกินกับบักนาวลุงคือสิแซ่บมันอยู่ได้จักมือนี่
โอ้ยบ่ว่ามือลูกได้เป็นเดือน
บ้า นี่ครับ เป็นตลาดพื้นบ้านนะ อยู่ชายแดนช่องเม็กนะครับ
ร้อยแปดบาทจ้ะนี่
ของกินเยอะมากเอาเอาเอาเงินกีบ <laughs>
เอาอันนี้เอื้อนกีบเลย ยิบพีดไปขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับใส่ดาวได้ยังเนี่ยน้ำเพิง
แตง น้ำเพิงน้ำเพิงแล้วก็อัลมอนด์บักบก
ใส่ถุง
แอลมอนแล้วขัวบกบกงามแห้งเนาะใน
งามคือค้อนขวแล้วเนาะโอ้
<laughs>
ยเนาะโอ้ย
คนขายคนสื่อหย่องกันเองหรือเปล่า <laughs>
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไปหายางเบิงต่ออุ้ยนี่ของฝากเรา
วิอันนี้เข้ามาคือยัง
อ๋อ นี่ไงที่แบบหวานๆเลยนี่
ถุงเท่าใดวะ
นี่ครับตลาดชายแดน ไทย-ลาวนะครับอยู่ที่ช่องเม็กอุบลราชธานี
อุบล หืม
เป็นตลาดพื้นบ้านอุ้ยอันนี้ขวดสดๆเลยตัวนี้
ป้าบักหอยบัดดีจ้า
บักหอย บักหอย
หอยอีหยังนี่
โอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามตลอดเลย
โอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่นึกไว้ฝันว่าจะได้เจอ
อุ้ยอีหยังนี่
อันนี้เกียรติหน่อย
อ๋อเขียดน้อย ไปหามาแต่หม่องใดนี่ มันอยู่น้ำเอียง
ดูตามทุ่ง
อ๋ออยู่น้ำหน้าบ่
อ๋อมันยังเต้นอยู่บ่นี่แล้วมันตายมีทั้งหอยมีทั้งกระปูมีทั้งเขียด
อุ้ยตัวหน่อยแห้งไหม โอ
โอ้มีแต่แนวแซ่บๆ
้ อันนี้อีหยังก่อ
สมดากบัวจ้ะ
อ๋อ
บ่
ไหนเพิ่งมึง
บ่เคยกิน
มีใครรู้จักบ้าง
บ่เคยกิน
เออ
อันที่บ่เคยก็ได้เห็นเนาะโอ้
โอ้หลายอยู่ไหนเรื่องนี้นี่
แต่กับปูเพิ่นกับโตบักใหญ่นึงจะไปขุดจังได๋คือได้โตใหญ่แท้เฮาเคยขุดตอนน้อยๆนี่มือว่าสั่น
<laughs>
<laughs> เทื่อสิได้แต่ละโต <laughs> กับปูหนีบ
นี่ครับเป็นปูนานะตัวเบอเริ่มเลยอะ
บักสมอ
<laughs>
ของมักเฮานั่งรถเวลาง่วงนี่ตาซื่นขึ้นเลย
ตาซึนวับเลยแล้ว
บักสมอค่ะ
ขายจังไดบอกสมว่า
บาทจ้ะ
เศร้าบาท
เศร้าบาทเศร้าบาทหูว่าจักบาทนี่ยี่สิบบาทเศร้าบาทแม่ค้าเลือกให้แน่อันนั้นงามงามคือแม่ค้านั่นล่ะ
ยี่สิบบาท <laughs>
<laughs>
หยองกันไปหยองกันมาอยู่นี่แล้วเนาะไปขายกับอะไร
ถุงอีหยังนั่นแม่ค่ะ
เพิงค่ะ
โอ้น้ำผึ้งคือกัน
น้ำเพิงคือกัน
ค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่ค่ะ
โอ้นี่นี่
นั่งรถแล้วมันมักง่วง
<laughs>
หาแนวแกง่วง
สวงวะสวงวะเลยเหรอนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แซ่บพี่บอกไปกินทุเรียนเวียดนาม
โอ้ยแซบกินอยู่ใส่กระแซบแล้วทุเรียน
แมน <laughs>
เพิ่นไป
แนวมัก
อันคนกำลังเบิ่งเพิ่นไปรีสอร์ทขั้นค่าย
เอ้ยจะไปเด้อคันค่ายน่ะ
กันใคร
พวกไฟนี่แหละ
<laughs>
คือละร้อยหนึ่งดอก จะถ่ายรูปเช็คอินคอยให้เจ้าหาสิบบาท
เอ้ยลืม
เอา ซื้อบักสมอบ่เอาบักสมอ เกือบได้เมื่อแล้วบ่ได้บักสมอ
เออ
เบิ่งเพิ่นแบบเพิ่นไปตลาดอีสานน่ะนะเพิ่นไป
แมน
ก็หากินก็หา
ตลาดปากเซ่
อืม
อ่า
เจ้าก็ว่าคือนอนรอหากิน
<laughs>
เสียงมาตั้งแต่ต้นตลาด
สมซื้อดาวตลาดแตกอีหลีนะ
ดาวตลาดแตกค่อยว่าแล้วใครยังนะใครข่าวต้มแล้วบ่นี่กินได้แล้วบ่
เออ ไข่เขาไข่เขา
ถุงละยี่สิบบาท มันมีโตบ่ถ้าเอาถุงหนึ่งจ้ะ
ฉันฉันซื้อไว้เพราะว่าห้องก็อยากกินไข่กันเอาเป็นเป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ดเอาไข่ไก่เอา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 
ไข่เข่า สรุปมันไข่หรือเข่า
<laughs>
สองอย่าง ไข่กับเขา
ตอนแรกว่าสิเติมโปรตีนหลังๆสิได้ตีนเลย <laughs> โอ้ย
ซิมเบิงซิมเบิงไข่เพิ่น
เอาแกะเลยแกะเลย
สิแซ่บบ่ซิมเบิงซิมเบิงโปรตีนจาก
ไทยค่ะ
<laughs>
โปรตีนแม่ค่ะบ่เอาเด้อเอาโปรตีนไข่ค่ะเดี๋ยวรอบหน้าเขาจะมาตำบักฮุงขางร้านไข่เขาเจ้า
นี่นี่ พูดได้ตั้งหลายหน่วย
มันมันมันหอมหอม
เออ
แต่หลายบ่มีซอสเนาะมีบ่ป้าแม่ค่ะโอ้ยข่อยเบาเล่นซื่อๆเจ้าก็มีเลย
<laughs> โอ้ยมีอีหลี โอ้ย ปัดเตรียมไว้เนาะ <laughs> ใส่ซอสเลยว่ะดิ
เออ อืม
นัวปะ
แซ่บมาก ลุงแซ่บอีหลีเลย ยี่สิบบาทสิพ่อกินบะลาเท่า
อืมแซ่บไปดิ
ฮะเอาอีกจักถุงหนึ่งเนาะเอาอีกถุงหนึ่งนะจ๊ะ
พุ่น <laughs> เบิดเลยว่ะนี่
บ่นแล้ว
เบิ้งเทสปากกัน ขอบคุณด้วยครับ
แม่ค่ะจะพูดว่ามันเป็นแผนให้ผัวเซ็นให้จะหยิบทิชชู่มาหยัง
<laughs>
ขอว่าให้ผัวเซ็นจะหยิบทิชชู่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
จะยับซื้อทิชชู่ไปไหน ขอบคุณค่ะ
โอ้โหทั้งพุ่นเต็มเลย
ยังมาทันเบิดอยู่
<laughs> สวัสดีครับ
มาค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs>
โอ้ยมีหยังกินปลา
แต่นี่เสียงคนงามเบิกกะห้องใส่
มา
โอ
โอ้
้
ย
บักขาปลอมบักตะหม้อจากบ่เห็นน้องไม่เออ
มะขามป้อมก็มี
เออไข่มดแดงสามละสามบาทเนาะ
อุ้ย ไข่หมด
อุ้ย
สามบาทห้า
เก้าบาทบ่
เจ้าขายห้าบาท
เก้าบาทสามอันห้าสิบ
บาทได้ขอดูหน่อย
เก้าบาท
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ไหนไหนขอดูหน่อยไข่
สามบาทสามอันนี่ห้าสิบบาทได้นะ
นี่นะครับ ไข่มดแดงยี่สิบบาทใครว่าถูกบ้างคอมเมนต์หน่อย
หอย โอ้
โอ้
น้องคอยว่า
โอ้ยของแซ่บแน่แซ่บด้วยนี่
อาหารชั้น
อาหารสันสูงเนอะ
<laughs> สั่นสูงสูงอีหลี
สันสูง เอากำไรหมองใดนี่เฮ้
โอ้ข่อยอยากได้อยู่แต่ข่อย
ย่ำไม่ค่อยกิน
ข่อยอีกหลายมือข่อยยังสิเมื่อโอ้
เจ้าขายจักบาทนะคือข้อเอาข้อเอาแท้
สามอันห้าสิบเดี๋ยวสิแถมให้น้องอีกเอ้า
โอ้
ป้า ห้าสิบบาท
นี่เราแถมให้ห้าสิบบาท
ป้า ถ้าบอกเจ็ดสิบบาท
เต็มเลยอุ้ยเยอะมาก
คู่ไฮไลท์แท้ขอบคุณเด้
เดือนหน้าน้องจะได้มาเที่ยว
อ
ปาดหอยอีหยังนี่
หอยใหญ่แท้
หอยปังจ้าหอยปัง
หอยปัง
เขาขายกระตาม
โอ้ดาว
เฮ้ยมันคือหอยโข่งบ่
เพิ่นขายจังใดนี่
หอยปังโลละหกสิบบาทจ้า
โอ้
หุย
เพิ่นเอา
โลละหกสิบคอยคอยสิต้มอยู่ใส่
เงื่อนเจ้าแล้วเนาะ
<laughs>
เพื่อนคอย
ข่อยบ่ทันในเมื่อนี่แล้ว
คอยประท่านในเมื่อนี่แล้ว
อันนี้ก็มาแต่ลาวบ่นี่
แมน
อ๋อ
คอยประท่านในขวมเมื่อนี่ตีเดี๋ยวคอยสิลบมาอีกรอบนึงอยู่
ข่อยอยากมันเน่า
คอยอยากมันเน่า
แมนอยู่
คอยอยากซื้อซอยเจ้าอยู่แต่คอยบ่มีหมอง
เบิ่งดีดีนะ
บอกขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
สัตว์เจ้าเอามันมาซอยคอยสิซอยมันเจ้าเออ
เออ
อันที่มันกินง่ายๆเอาสามหัว
สามหัวห้าสิบบาทเอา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 หอยปังหอยปัง
เจ้าบ่มีเจ้าก็ให้มันมาอีกหัวหนึ่งมันก็สิบบาทเอ้ยเอ้ยคนงาม
<laughs>
เอามานี่เกลือสิใส่ให้
เอ อกะแม่นแล้วเป็นเอื้อย
โอ้ยเต็มเลยว่ะนี่
ขอบคุณค่ะ
ตอนแรกเห็นหอยได้ไปมั่นมั่นแท้ละบัด
เออตอนแรกซื้อบักหอยบักหอยบ่มีหมองไหวก็ได้มั่นละบัดเธอนี่
อุ้ยดูน่ากินมาก
โอ้ยขวดออกห่วยๆเลยอ่ะ
ปกติขายหัวจักบาทนี่หัวเศร้าบาทโอ
หัวเก้าบาท
้
มีแต่แนวกินแสบๆค่ะตลาดนี่
ซิมเบิงซิมเบิง หัวละยี่สิบบาท โอ้ <laughs> อ่อนอ่อน เป็นยังไงนะ
หืมครับ หอม หวาน แม่ขาดแซ่บแห้ง หัวใหญ่พร้อม
อ่า
ลุงกินหอนๆแซ่บไปเลย
<laughs> อ่อนอ่อนอ่อน
หอน ตายแซ่บ มีหยังอีกไรยายเอ้ยมีหยังเนาะ
<laughs>
ซื้อหนังซอยย้ายไปนี่ไปกินนั่นซื้อหนัง ตางามๆแล้วก้นงามก็ซื้อกระตางามๆก็ได้ไปค่ะ
อันนี้ไปทางใดก็เอิญงามงามงามนี่แหละมันจังเบิดหลายนี่ ไปทางใดก็เอิญคนงามนี่แหละมันจังเบิดหลายอยู่นี่
ใส่ไปทางพุ่นเบิดจัง
ขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณครับเดี๋ยวไปยังพุ่นก่อนเดี๋ยวค่อยวนมา
เบิ่งตะกร้าเบิ่งทุกคนนี่มีตะกร้าพร้อมได้นี่
อันนี้เป็นโอ้ตะกร้าสารบ่
เออตะกร้าสารมีหอดโคกหอดสากคุณเด้
นี่นะครับ สื่อไปฝากผู้เฒ่าเนาะ
เขาเอิญสากกระเบือยันเรือรบคุณน่ะ
<laughs>
ขายสุยางนี่มันแนวอีหยัง
แนวนวดแนวนวดนวดนวดบาร์นวดข้อเขานวดบางใดนี่
แขนแล้วก่อนค่อยไปดึงขานะ
นี่บ่
อืม
นี่บ่จ้ะ
แมนแมน
อ๋อมันดูดได้ลุง
อ๋อ
ดีบ่
เออ
ดีบ่
อ๋อมันดูดตัวล่ะ
มันคือดูด
อันนั้นนวดกะลาอันที่ต่างๆกันนะน้องสาว
ลุง
มันเอาไว้เฮ็ดหยังนมสาวนี่นวดจั่งใด
จังได
ได้เหยียบได้นอนทับได้
อ๋อ
อ๋อเหยียบได้นอนทับได้เอาอันนี้ละจ้ะ
จ้ะ
เท่าใดจ้ะ
ร้อยเดียวมาเนี่ยใส่ถุงให้
ลุงเธอคือสิได้ขับรถมานี่ละเฮาวะ
<laughs>
สิถือลบไป
จอดไว้หน้าด้านบอก
นี่นี่ครับผมจอดอยู่ทางพุ่น
จ้ะ
ไปเศร้าน่ะเห็นบ่
งามบ่ลุง
จะเอาไปฝากยายบ่
เออหิวไปวัดนะเอาไปให้แม่ไปวัดนะ
เออ
เลี้ยง
สามร้อย เป็นสี่ร้อยบ่จ้ะ
ได้ตะกร้าเลยว่ะนี่
ได้ตะกร้า
ได้ตะกร้าใส่ของพอดี
<laughs> คอยว่าเอารถสุกดีกว่านะเอาตะกร้ามาพ่อดอกเอารถสุก
<laughs> ของพื้นบ้านเยอะมากครับที่นี่
มันแก้วก็มี
นี่เราเดินครึ่งทางหรือยังเนี่ย
ย่างลุงมันต้มลุงกินบ่
<laughs> ไหน
นี่หวัดดีจ้าขายจังใดมันต้มเอ้ยถั่วต้มถั่วต้ม
ถั่วต้มอุ้ยนี่ดาว นี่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 ห่วงเพิง
อุ้ยอันอันนี้จักบาทแม่
สี่สิบบาท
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 ชอบไม่ขายหา
อ๋อ
อันอันสุดท้ายบ่แม่นี่
อันสุดท้ายเลยนี่มามา
เอาห้างเพิง
นี่นี่ครับมีใครเคยกินบ้างครับ
สี่สิบบาท
เดี๋ยวมาลองกินดูเดี๋ยวมาลองกินดู
อย่างหอมหอม
เห็นแต่ลงเฟซเนาะ
โอ้ยเบิ่งอยู่บ่โอ้ยขอบคุณครับ
โอ้ยเบิ่งอยู่บ่แม่ โอ้ ยขอบคุณค่ะบ่ต้องทอนนะแม่มันพอดี <laughs> บ่ต้องทอน
<laughs>
ให้ตีบให้ตีบ
อุ้ยสิ่งสุดท้ายเลยนี่
สิ่งสุดท้าย
มีใครเคยกินบ้างเดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูหน่อย
โชคดีแห้ง นี่
มีใครเคยกินบ้างครับคอมเมนต์หน่อย
ลังผึ้งย่าง
เออของบ้านๆเฮาเลยนี่
อุ้ยหากินยากได้นี่
เดี๋ยวแกเอาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดจังไดแน่นี่คือเอามาหมกซื่อๆบ่
เอามาหมกเอาเกลือ
อ๋อเอาใส่เกลือนำบ่
ใส่แล้วก็หมกก็ใส่น้ำเพิ่นน้ำ
อ๋อ
นี่นี่
อ๋อนี่ครับเขาเขาเอามาใส่เกลือแล้วก็หมกเอาลองซิมเบิ่งลองซิมเบิ่ง โอ้อันสุดท้ายพอดีเลยซิมเบิ่งไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เกือบว่าได้กิน นี่
นี่ครับอันละสี่สิบบาทนะครับอยู่ที่ตลาดชายแดนอ่าไทยลาวนะครับที่ช่องเม็กอุบล
มีใครเคยกินไหมคะทุกคนมีผู้ใดเคยกินแน่หากินยากได้นี่
เออ ใคร ใครเคยกินบ้างคอมเมนต์หน่อย
อื
เป็นยังไง
ม
หวานหวานมันๆปะ
หวานหวานมันมันลุง
เฮ้ย
หุ้ยสุดยอดเลย โอ้เกือบว่าได้กิน
ขายหลายบันไดครับมือหนึ่งนี่
มื้อนี้มันบ่มีหลาย
อ๋อมีแปด
อืม
แปดกิโล
เฮ้ยลุง
เบิดเบิดเลยป่ะ เบิดเลย
ลุงสุดยอดลุง
อุ้ยใส่เบิ้งมาลองซิมเบิ้งเบิ้ง
อืม ถ้าให้เฮากินผู้เดียวมันเบิดแท้ลุง
<laughs> ใส่เบิ้ง
เห็นแต่เพิ่นไปเสียงขวางหลวงพระบางว่า
อืม อืม
หวานมัน
หวานหวานมันมันนี่ดี
อืม
ปกติเราจะกินแบบสดๆนะ
อืม
อันนี้เข้ามาหมก
มะมกแล้วก็ย่าง
ใส่เกลือแล้วก็หมก
แซ่บ
อืมว่าเรากินต่อ
ย่ามาหอดจะนี่
มาตลาดนี้บ่อึดแต่แนวของปลากินแซ่บๆเนาะ
<laughs> ของกินเยอะมากครับ
เหมาะมีทั้งแบบมดแดงเขียดโอ้ยมีเบิดซุอย่าง
เออ ฝุ่นไดฮอตตะกร้ามา
ตะกร้าก็ได้ได้แบบนี้
<laughs> สวัสดีครับได้เลยได้เลย
สวัสดีค่ะได้ค่ะมา ค่ะ
ของหลายแน่เด้อวันนี้
ไม่ยางตลาดตลาดแตกอีหลีแม่
<laughs> เอาไปถ่ายรูปกับพี่เพิ่นก่อน ขายจังไดก่อน
ถ้วยละเศร้าถ้วยดินต้ม
ถ้วยละเศร้า ขอ
ห่อนๆเลย
ขอซิมแล้วบาด
ขอซิมในเด้อแม่
จ้า
นี่ครับไม่แพงนะของที่นี่
อืมแซ่บ
ทำสดๆเลยนี่นี่
เอาถ้วยนึง
เอาถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่ง โอ้เราขายบักบกน้ำ
ถ้วยนึงพ่อกินบ่ล่ะลุง
โป๊กก็ขาย
บักบกขัวสดๆเลยนี่
สดๆ
เอาอีกถ้วยนึงก็ได้แม่
<laughs>
แม่เบิ้งหนูอยู่บ่
เบิ่งอยู่บ่ โอ้
เบิ้งอยู่บ่เว้ยตาหักแท้
<laughs>
โอ้ย
แม่แม่ก็ว่าไปเที่ยวทั้งเวียง
แม่น
โอ้
แม่นล่ะแม่ เงินไปทางไหนบนละเนาะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณครับ
ไผมายางตลาดนี่เนอะ บอกเลยว่าละลายซับได้ดีแห้งมีแต่แนวแซ่บๆซื้อไปกินไปเป็นของฝากก็ได้ค่ะ
<laughs> <laughs> เออ ของเข้ากันได้ของฝากไปหลายเลยนี่ อืม
แซ่บเดี๋ยวบักทั่วดิบ
หอมเนาะ
ทั่วต้ม แน่มักนะกินแล้วก็นอนตด
<laughs> แสบบ่ลุกเลยว่ะนี่ <laughs>
ป้าเต็มตะกร้า
โอ้ของเยอะมาก อันนี้เขาเครื่องทางยังนี่
สุดแล้วบ่แม่
เครื่องทางหรือเปล่านี่
นี่นะไปหาหอตลาดสุด
อ๋อ
อ๋อมีตลาดสดขอบคุณค่ะแม่ตะโก้ก็เป็นตะกินแท้
ขอบคุณครับ ปาด
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
คือตื่นแท้
<laughs> ขนลุกเลย
จักบาทนี่
เมื่อวานนี้
โอ้
ขอบคุณค่ะ คุณบ่
<laughs>
สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาท
โอ้ย ตะโก้ตะโก้
ซิมเบิงก่อนแสบบอ
แกะเลยแกะเลย
แกให้คอยกินนี่
<laughs>
แม่ละจ้าถ้าไปก่อนคอยไปเสิร์ชหา
<laughs>
แม่น
แมน
กินเที่ยว แม่ค่ะบ่เอาเงินบ่
<laughs> แม่ข่าวเอาเงินเลย
นี่ได้ยี่สิบบาท
ตะโก้ตะโก้
ไม่ไม่ไม่กินฟรีจ้ะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ของซื้อของขาย
โอ้ <laughs> เสียงมาก่อนโตว่ะ
เพิ่นมาได้แนมหนาได้วังหนึ่งเพิ่นกดโทรศัพท์อยู่
<laughs>
จื้อเสียงเอา
กำลังเบิ่งเมื่อวานนี่ว่ะ ลองชิมดู เป็นยังไง
อืมแซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
เอาให้อีกนะอันนึง
<laughs> โอ
คอยว่าลดหุ่นอยู่ได้นี่
้ <laughs>
ตะโกนเนาะมันบ่หวานแห้งมันหวานหวานกำลังดีมันมันมัน
มันมันมัน เออ โอ้ยกินเบิร์ดเลยตัวนี้ โอ้แสดงว่าแซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีเดี๋ยวแม่ข้าวบ่เชื่อ
<laughs>
สามอันห้าสิบมันสีเฮียบ่ฮึ
ตลาดนี้เพิ่นเปิดซื้อมือวะ อ๋อ ปิด
เมื่อวานมีถนนคนเดิน
อ๋อ
พิมพ์ให้แน่ได้จ้ะ โอนได้บ่จ้ะ โอนดีกว่า
<laughs> จ่ายเงินสดเบิร์ดเลยบ่
เอาขึ้นเบิ่งตั้งแต่ต้นตลาดยันท้ายตลาด
<laughs> มันสิยั่งบ่
มันสีย่างบ่เงิน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาตะกร้าไม่เท่า <laughs>
ขอบคุณค่ะโอ้ยลูกศิษย์หนึ่ง ของมากตัวนี้
จน
ว่างตะกร้าก่อน
จน จนมามีมือถือถือแล้ว
อยากกินสุย่าง
มักสุยาง
ไม้ละสิบบาท
นะ
เห็นแต่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นแต่อยู่ในคลิปผู้
โอ้ครับสวัสดีครับ
มา ขอบคุณค่ะเบิ้งอยู่บ่
<laughs>
ประจำ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เห็นแต่จริงแล้วผู้งาม
โอ้ยขอบคุณค่ะเอาบ่ลุง
เขาเอาใส่กรอกเหลืองอันนึงแค่นั้นพอละ
แต่อันแดงมันแสบ บ่ได้เมื่อเงินดอกของกินหลายปานนี้
<laughs>
บ่มีมือสิถือแล้วล่ะจ้ะ คือสิได้เมื่อแล้วล่ะเงินเบิด
<laughs> ขอบคุณครับ
อุ้ยไข่มุกตักเอง ไข่มุกตักเองบ่จ้ะ
<laughs>
แก้วจักบาท แก้วยี่สิบห้า
เอาว่างตะกร้าแล้วไป
ตะกร้าก็ ไข่มุกตักเองยี่สิบห้าบาท
<laughs>
เอาเต็มถ้วยก็ได้บ่ โอ้ว่าแต่เป็นผู้ขาย <laughs> มาซื้อกัน เจ้าก็ตอบครับครับ ไปก็ว่าแต่เจ้าขาย เจ้ามาซื้อคือข่อย
อ๋อเป็นบุฟเฟ่
อ๋อชานมไข่มุก
ชานมไข่มุกตักเองยี่สิบห้าบาท
แบบบุฟเฟ่
เอ
เสากล้วยก็มี
อ เดี๋ยวมาลองดูโอ้นี่
เอาเต็มอันนี้ก็ได้บ่จ้า
<laughs> เออ
ไม่ค่ะสิบ่หายบ่คือถ้าตัดตักเต็มถ้วย
โอ้ยเขาให้ตักเต็มที่เลยเป็นบุฟเฟ่
บ่ คือใจดีแท้ มันต่างกันจังไดอันนี้กับอันนี้
ไข่อันนี้มันเขียนมาอยู่หน่อย
ไข่มุก
ไข่มุกคือกันนี่ครับเป็นร้านแบบ รถเข็นแบบนี้อยู่ที่ช่องเม็กอุบลนะครับเฮ้ยพวก คุ้มได้นี่
ยี่สิบห้าบาท
ปาด
เอาจดไข่มุกเพิ่นคุ้มแห้งอ่ะ สิตักอีกกะอีกย่านเกรงใจไหมคะ
<laughs>
เอาลุงเอาน้ำหยังโกโก้ เอาโกโก้
โกโก้โกโก้โอ้โหดาว เต็มบลูเลยอ่ะ
อุ้ย คือถือแท้
จะเอากำไรเอาหม่องไหนมากำไรเนี่ย
แล้วใครเอาสังคม
<laughs>
ใครเอาสังคมแม่นบ่เอื้อยเออ มีคนตักไข่มุกเต็มแก้วอยู่บ่เอื้อย
มีบ่
บ่มีอยู่บ่ นี่คอยว่าคอยเอ็นเกรงใจแม่ค้าอยู่นี่คอยบ่เอาเต็มแก้วนี่
มันต้องมีพื้นที่ไปใส่น้ำบ้างนะ
บ่กินน้ำเน้นไข่มุก ขอบคุณค่ะ
<laughs> เอาซิมเบิงซิมเบิง
ขอบคุณค่ะ
เอาซิมเบิงโอ้ย
ยี่สิบห้าบาทดูไข่มุกจุกๆเลยค่ะทุกคนอันนี้ไข่มุกตักเองนะคะ
อ่า
แบบบุฟเฟ่
โอ้โหเฉาก๊วยเต็มเลย
อุ้ย ไข่มุกนึบมาก โกโก้เข้มข้นมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ดาวหนึ่งดาว
แมน
แม่จ้าน้องดาวนี่แหละจ้า
แซ่บเลย
หอมมันดี
ราคาบ่แพงนะ
ยี่สิบห้าบาท ว้าว
อ๋อขายตลอดบ่ขายอยู่นี่ตลอดบ่จ้าอ๋ออยู่ที่หน้าตลาดช่องเม็กเด้อจ้า
อ๋อ ตลาดตลาดสดช่องเม็ก
ยี่สิบห้าบาท มาซื้อได้เด้อ
น้องดาวมาโปรโมท
<laughs>
แม่นผู้ใดมาช่องเม็กก็มาซื้อได้เด้อ
ผมยังแต่เสียงตาม
ขอบคุณค่ะไปละ
โอ้นี่ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะคือสิได้เวลาเมื่อแล้วล่ะ
<laughs>
มึกกับเป็นตะกินแท้ เจ้าก็ย่อข่อยจะสิล่ะข่อยจะสิได้ซื้อน้ำก็ว่าเป็นอะไรก็ว่างามงามงามนี่ล่ะ
เอาข่อยอีหลี ข่อยบ่เชื่อแต่กินบักทุเรียนก็ยังอยากน้ำเจ้าเลย
บ้า
<laughs>
แฟนคลับเจ้าเลย
บ้าแฟนคลับบ่นี่เอาซอยแฟนคลับ
<laughs> เฮ้ย
ว่าเด็ไปใส่ดอกมีแต่คนหย่องงามดิ
เอาเอาแม่งเหรอเราเขาอยากกินตั๊กแตน
เจ้าเจ้าไปเล่าไปกินข้าวจีผู้เบาเด็กหน่อยหนุ่มเจ้ายังสีซื้อเขากวาดแพงๆไปเบิ่งคลิปเจ้า
<laughs>
จะความไปน้ำก่อนกูเด้อ ไปกินข้าวจี้ ผู้บ่าวข้าวจี้ฟังเล่านะบอก
โอ้ยเบิ่งเบิ่งสุคลิปเบิ่งสุคลิป
บ้า คอยไปกินข้าวจี้เพื่อนไปกินข้าวไข่เจียว
<laughs> เอาเอาอันนี้นะครับตั๊กแตน
ดัก เอาตั๊กแตนแน่ มีแต่เงินกีบเลยเด้อ
<laughs> โอ้นี่
ไปสู่หมองอีหลีนอน
แมน
<laughs>
ไปหากิน ไปหาแนวกิน
ไปเล่าไปหยังกับเบิ่ง
โอ้ยขอบคุณครับ
แมน
แฟนเขาติดตามตลอด
ขอบคุณค่ะ แฟนคลับ
<laughs>
หนาฮักเถอะ
โอ้ยดาวของเขา
ตัวจริงงามกว่าอีหลีเนี่ย
เอาอีกระบอกเอื้อย
จริง
<laughs> ไม่ได้เสียเงินอีกหรือเปล่านี่
ไม่สิเสียเงินอีกระบอกเอื้อย
ๆน้อยหนึ่ง
โอ้
<laughs>
ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นั่งกีท่ายลูกกับเอื้อยดาวบ่
มาจ้าโอ้ยเอฟ
มาเลยมาเลยโอ้
ซี ตัวน้อยตัวนี้มาแต่ใส่นี่ล่ะ
ย <laughs>
โอ้ยก็ตาหาจะยิบปอใด ปอหาโอ้ยมามาถ่ายกับเอื้อยดาว ไก่ทอดหาดใหญ่จ้า
โอ้ยเต็มเลย
เฮ็ดจังได๋สิได้กินเนาะ
ของกินหลายแห้งครับ
แม่ดูรายวันรายการทุกวัน
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะแม่ ไก่คือหอมเถอะเนาะ
<laughs>
ว่าสิลดหุ่นมากินของทอดได้นี่แม่
เรียบร้อยแล้วถาว่างตะกร้าดิ <laughs>
อุ้ยนี่หนังไก่มากได้นี่
เออ
ยี่สิบบาท
มีข้าวเหนียวบ่มีข้าวเหนียวบ่
มีจ้า
เฮ้ยเขาเขามีแค่หมูอยู่เอามากินกับอันนี้ไก่หมูหอมคักเนาะนี่ครับของกินเยอะมากครับตลาดนี้
เอาอันนี้จ้ะแม่เขาเอิ้นอีหยังน่องบอก
น่อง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 
ไก่จ้า
อันนั้นละอันนึงจ้ะแม่แม่เอาอันนี้มันจะกรอบ
เราอุตส่าห์เอาอันใหญ่ๆให้
<laughs>
<laughs> แต่ลูกค้ามักอันกรอบๆเออ
เท่าใดแม่
ยี่สิบบาทจ้า
โอนได้บ่แม่
โอนโอนได้โอนได้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรมาได้
อ๋อนี่เป็นอันนี้มันว่าไก่ย่างแบบอันนี้ เออ
โอ้ยไก่ย่างอยากกินตับ มีทั้งทอดมีทั้งย่าง
<laughs> ในมือ <laughs>
อยากกินตับ
ตับขายยังไหนตับ ไม่ละสิบบาท
ไม่ละสิบบาทไก่ล่ะ อ๋อ ทุกอย่างสิบยกเว้นตูดยี่สิบ
อ่าเอาตับเอาตับ
เอาตับซีไหมอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
<laughs>
ไก่ย่างทองคำ
มืออื่นสิคือเก่าวะนี่
มือสิสูตรมือสูตรใดนะนี่
<laughs>
อาจจะไปสูตรไหมปรับสูตรไปเรื่อยๆเท่าใดจ้ะ
เออ
เจ็ดสิบค่ะ
บ่ได้ไปทางใดดอกอยู่ตลาดนี่ก็อิ่มแล้วล่ะของกินหลายโพด
เออโอ้ว่าสิย่างเล่นๆซื่อๆได้ดิ
บ่เล่นละล่ะ
<laughs> นี่แค่เล่นนี่
มีพันกับเบิดพันหลายอย่างเล่นนี่
<laughs> พูดในตะกร้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
กล้วยคือหวีใหญ่เถอะเอื้อย
<laughs> อะไร
เอากล้วยบ่
สิเอาก็เอา
สามสิบบาท
สามสิบบาท
บักงามหนึ่ง
อันนี้ปลูกเองบ่ครับ
แม่นจ้ะ
อ๋อ
โอ้ย
อ้าว
กินกล้วยนี่ล่ะมีประโยชน์
ซื้อไป มีประโยชน์
คือคนถือแม่นงาม้คือคนขายนี่ล่ะ
ประโยชน์โอ ย <laughs> หย่องกันไปหย่องกันมา
อันเงินไปใช้เบิร์ดล่ะ
<laughs> อ๋อสิท้ายลูกกับพี่ดาวบ่ได้เลยครับได้เลย
มาจ้า
มาเลยมาเลย
เดี๋ยวพี่ดาวหาเงินจ่ายค่ากล้วยก่อน ครบบ่จ้านับเบิ่งก่อนเด้อ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอ่า
มาจ้า
<laughs>
น่ารักจังเลย
เอฟ ซี ตัวหน่อยเฮ้า <laughs> ถ่ายรูปกับพี่ดาวบ่
มาจ้าเบิ่งพี่ดาวอยู่บ่
มามามา
พี่น้องกันบ่นี่ บ่
<laughs>
หน้าคือกันตัวล่ะโอ้ยเอาโทรศัพท์มาบ่
เอา เอาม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 า
มามา อุ้ยคือตาหักเธออยู่ปอใดนี่
อันภาษา
ปอสามโอ้
<laughs>
ยมามามา
ขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะ
บ เอ้ยดีใจ
รุ่นเดียวกันเลยขอบคุณค่ะได้ค่ะ
<laughs> เต็มคาราเบลเลยวันนี้เป็นยังไงวันนี้
มือนี้ของกินหลายแห้งจ้า
<laughs>
มาตลาดนี่นะ เงินพันกับเบิดพันเด้อมีทั้งของกินของฝากผู้ใดมาอุบลก็แวะมาเที่ยวสองเมกใดเด้อจ้าของกินหลายแห้ง้
แล้วดู อุ ยนี่
เดี๋ยวขออนุญาตเอาของไปเก็บก่อนเด้อจ้า
<laughs>